สวัสดีครับ เมื่อลูกค้าซื้อ Printer ไปแล้วนะครับ อันดับแรกที่ จะต้องทำก็คือดึงพลาสติกสีฟ้า ที่อยู่ที่เครื่องนะครับ ออกให้หมดเลยนะครับ นะครับ เช่นก็คือประมาณนี้นะครับแกะออกด้านข้าง นะครับ เมื่อเปิดฝาออกก็จะมี นะครับก็ เอาออกให้หมดเลย ครับเมื่อเอาแผ่นสีฟ้าออกหมดแล้วนะครับต่อมาก็ เช็คตัวเครื่องนิดนึงก็คือ ตัวจับกระดาษนะครับก็ปรับให้ได้ระยะ นะครับอ่าสามารถปรับได้โดยการเลื่อนอย่างนี้นะ ครับตัวปรับกระดาษ ตัวจับกระดาษเลื่อนได้นะครับ แล้วนะครับต่อมาเราก็จะมาเติมหมึกนะครับอ่า การเปิดฝาตรงนี้ครับก็คือจะไปช่องหมึกตรงนี้ นะครับแล้วก็ <coughs> เปิดฝามาก็จะเจอตัวช่องแบบนี้นะครับ หมึกเติมนะครับก็จะเป็น ขวดแบบนี้นะครับ อ่าก็คือซื้อไปจะเป็นแบบนี้เลยนะครับอันดับแรกลูกค้าก็ต้องหมุนฝาออกนะครับอ่าพอหมุนฝาออกก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ พอหมุนฝาตัวนี้อีกทีหนึ่งนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ โอเค ลูกค้าจะต้องเอ่อใช้คัตเตอร์ นะครับกรีดตัว ซีลตัวนี้ออกด้วยนะครับก่อนที่จะเติมนะครับ ก็ เวลาออกแล้วก็จะ เป็นแบบนี้นะครับ อาจจะไม่เหลือตัวซีลเลยหรือจะเหลือเศษๆก็ไม่เป็นไรนะครับ พออย่างนี้แล้วก็คือลูกค้าก็ ทำการหมุนฝาปิดครับ อ่า ก็คือหมุนฝาปิดแล้วก็หมุนให้แน่นเลยนะครับ หมุนให้ แน่นแล้วก็ เอามาเติมได้นะครับ เมื่อหมุนฝาแน่นแล้วนะครับ เราก็จะมาเติมที่ตัวแทงนะครับก็คือดูโค้ดด้วยนะครับให้ตรงก็คือตามสีนะครับ เติมให้ถูกช่องนะครับก็คือ แนะนำเติมทีละช่องดีกว่านะครับเพราะถ้าเปิดพร้อมกันเนี่ยเดี๋ยวเผื่อ มันมีหมึก กระชอกไปเข้าอีกสีหนึ่งเดี๋ยวสีจะเพี้ยนได้ก็คือ เติมสีไหนเนี่ยเปิดช่องนั้นนะครับอ่ะจะเริ่มจากสีนี้นะครับก็คือสีเหลือง นะครับก็คือ อ่ะ คว่ำขวดอย่างนี้เลยครับ เดี๋ยวน้ำหมึกเนี่ยก็จะค่อยๆไหลเข้าไปในแท้งเองนะครับอ่ะ เห็นไหมครับก็คือหมึกจะค่อยๆไหลละนะครับ ไม่ต้องไปบีบอะไรเลยครับผมก็คือ วางไว้เฉยๆนะครับ ทุกสีก็ทำเหมือนกันนะครับ ก็คือนี่คือวิธีการเติมหมึก เข้าแทงนะครับ ของ Epson ซีรีส์ L นะครับ เมื่อเต็มช่องแล้วเราก็เอาออกนะครับอันนี้คือไม่ลงแล้วนะครับโอเค เราก็ดึงออกมาปุ๊บ แล้วเราก็ อาจจะเช็ดทำความสะอาดด้วยทิชชู่ก็ได้แล้วก็ปิดฝาไป นะครับอ่าแล้วก็เติมสีอื่นนะครับ ครับก็เติมไม่ครบทุกสีก็ ก็จะมีขั้นตอนต่อไปนะครับ